ใครครับ ใครอะ ใครครับ ดีครับพี่ ใครวะ เออ แล้วพี่ ใครก็ไม่รู้ว่าเดินลงมาจากตีนเขานะครับขึ้นมายังยอดเขานะ ผมเรียกเนี่ย ก็ไม่หันด้วยนะแล้วผมไม่กล้าออกจากแคมป์ผมนะฮะ ไม่น่าจะเป็นสัตว์นะฮะแล้วก็ไม่น่าจะเป็นผีด้วยเป็นคนนั่นแหละครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ผมจะพาพี่ๆไปยังป่าเต็งรังนะครับที่ผมเนี่ยเคยไปมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมก็จุดนั้นนี่ผมเอ่อไม่ได้ไปนานแล้วนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าช่วงนี้นี่มันแล้งขนาดไหนนะครับพี่ๆไป โอ้ ไปกันดีกว่านะพี่นะ พี่ๆครับขณะนี้เนี่ย ผมก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับผม ก็จุดนี้ นานมาแล้วที่ผมไม่ได้มานะ อันนี้คือรอยแคมป์เก่าของผมนะฮะ นี่เลย ตรงนู้นเลย อ่ะ เดี๋ยว ผมเข้าไปกลาง ไฟชิดแล้วก็ ทำที่พักดีกว่านะครับพี่ แล้วก็จะได้พักไวๆนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลัง ใกล้ที่จะตกดินแล้วนะครับ แล้วก็ แสงแดดนี้ยังจ้าอยู่เพราะฉะนั้นผมจะต้องกางไฟเช็คก่อน พี่ๆครับ เมื่อกี้เนี่ยเหมือนมีตัวอะไรวิ่งลงไปข้างล่างนะเสียงดังมากเลย นู่นเลยวิ่งลงไปข้างล่างนู่นเลย ตอนนี้ผมก็อยู่บนยอดเขานะพี่เห็นไหม อ่ะ โอเคผมก็คิดว่า น่าจะเป็นเอ่อสัตว์นี่เป็นเก้งหรือกวางครับ อ่า ก็ขอภาวนาอย่าเป็นหมีแล้วกันนะเพราะว่าผมไม่อยากเจอหมีนะขี้เกียจวิ่งนะครับผม เดี๋ยวผมกางไฟเช็คต่อนะครับ ตอนนี้ผมก็ กางไฟชิดแล้วก็ผูกเปลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ๆครับ ก็ตอนนี้ แดดร้อนมากๆเลยก็เป็นช่วงที่พระอาทิตย์ตกดินเนี่ยค่อนข้างที่จะ แดดร้อนพอสมควรนะฮะแต่อีกคงอีกไม่นานนะครับผมก็เดี๋ยวจะร่มเย็นแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมก็คงจะต้องทำกับข้าวนะครับแล้วก็กินข้าวก่อนเพราะตอนนี้ผมรู้สึกว่าหิวพอสมควรนะพี่นะ ตอนนี้เนี่ย ผมก็ยังได้ยินเสียง สัตว์ชนิดหนึ่งนะวิ่งอยู่รอบๆผมอีกแล้วนะครับพี่ๆครับผม ก็ เสียง รอบๆนี่เลยวิ่งรอบๆผมเลย ไม่รู้ว่าคือเสียงอะไรนะพี่นะ อืม ก็เดี๋ยวยังไงผมจะขอจุดไฟก่อนนะครับ เพราะว่า ผมกลัวว่าจะเป็นพวกหมีนะครับผมแต่ถ้าเป็นพวกสัตว์ที่ เอ่อ เล็กๆเนี่ยไม่ได้เป็นอันตรายต่อผมนะแต่ผมก็กันไว้ก่อนดีกว่าแก้นะครับเดี๋ยวผมจุดไฟก่อน ถ้ามันได้กลิ่นไฟเนี่ยมันก็คงจะไม่กล้าเข้ามาหาผมนะครับ ก็ในการก่อไฟในกลางคืนแบบนี้แล้วก็หน้าแล้งแบบนี้นะครับผม เราจะต้องคอยดูนะครับเห็นไหมครับพี่ๆครับด้านนู้นเนี่ย ไฟมันลามไปแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้อง ทำแนวกันไฟไว้นะครับเพื่อไม่ให้มันไปที่อื่นนะครับพี่ๆโอ้ แนวกันไฟ นี่เพื่อไม่งั้นมันเดี๋ยวมันลามไปที่อื่นนะอันตรายนะ อ่ะ นี่ อันตรายครับผม ทำให้เกิดไฟป่าได้นะพี่นะ อ่ะ โอเคก็เรียบร้อยครับ ทุกอย่างเรียบร้อย ตอนนี้เนี่ยผมตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าหิวข้าวมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงผมก็จะกินข้าวอีกสักรอบนะครับในรอบดึกนี้นะครับพี่ๆนะ อืมก็หิวจริงๆนะพี่แบบหิวแบบ เอ่อหิวมากๆอ่ะอ่ะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะพี่ ตอนนี้นะครับผมก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ย จะขอนอนพักอีกสักหน่อยนะครับผม แล้วก็นอนฟังเสียงดูนะครับว่า คืนนี้จะมีสัตว์ป่าเนี่ยมาในบริเวณรอบๆนี้หรือเปล่านะครับผม มีก็บอกว่ามีนะครับไม่มีก็บอกไม่มีนะครับผม แต่ถ้ามีก็จะอัปเดตให้พี่ได้ชมกันนะเจอพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะพี่ๆตอนนี้ก็รู้สึกว่าอืม พอกินข้าวอิ่มแล้วก็จะ อยากนอนแล้วนะครับพี่ๆก็ยังไงก็เจอพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะครับ ใครครับ ใครอะ ใครครับ ใครครับพี่ ดีครับพี่ ใครวะ เออ ก็ เมื่อกี้ครับผมนอนอยู่นะพี่ ใครก็ไม่รู้ว่าเดินลงมาจากตีนเขานะครับขึ้นมายังยอดเขานะ ผมเรียกเนี่ย ก็ไม่หันด้วยนะแล้วผมไม่กล้าออกจากแคมป์ผมนะฮะ อันนี้ไม่ ไม่น่าจะเป็นสัตว์นะฮะแล้วก็ไม่น่าจะเป็นผีด้วยเป็นคนนั่นแหละครับผม เพียงแต่ว่า แกไม่เข้ามาหาผมนะ เรียกก็ไม่มาหาผมด้วยนะก็ส่องไฟฉายเดิน เดิน ผ่านไปทางนู้นนะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นใคร อ่ะก็ น่าจะเป็นคนที่หาของป่า หรือว่าเดินป่าในยามกลางคืนนะครับผมน่าจะส่องสัตว์แบบนี้ นะเพราะว่าโซนนี้นี่สัตว์ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม อ่ะ โอเค ก็ระแวงไปเลยนะครับพี่ๆเราก็คิดว่าเป็น สัตว์อย่างอื่นผมก็คิดว่าเป็นพวกเก้งกวาง เอ่อหมูป่าอะไรพวกนี้ เออ โอเคก็ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะนอนต่อนะพี่ๆนะ ไฟผมนี่ยังไม่ดับเลยนะครับ นี่ ก็เอ่อเหลือแต่กีตาร์แล้วเหลือแต่ อ่า มีแต่ควันนะพี่ๆผมคิดว่า ถ้าเป็นสัตว์ป่าใหญ่ๆก็คงจะไม่กล้าเข้ามานะครับเพราะมีกลิ่นควันอยู่นะพี่นะ อ่าก็ยังไงก็เจอกันพรุ่งนี้เช้านะพี่ อ่าตอนนี้ก็ง่วงนอนมากๆเลย สวัสดียามเช้าเลยนะครับผม ก็เช้านี้ก็เสียงนกเสียงสัตว์เล็กๆที่อยู่ในป่าก็เสียงดังว่อนอีกเช่นเคยนะครับพี่ๆครับ ก็เมื่อคืนเนี่ยผมก็นอนอย่างระแวงนะตลอดทั้งคืนเลยนะพี่ๆก็กลัวว่า คนนั้นก็จะมาหาอีกนะครับนะ อืม แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มาคนเดียวนี่ค่อนข้างที่จะระแวงไปหมดเลยนะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเราต้องระมัดระวังตัวเองคนเดียวนะพี่ๆ อ่าโอเคครับก็เดี๋ยวเช้านี้นี่ผมก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผม นะพี่ๆคนไหนที่รับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็เป็นกำลังใจโดยการติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็เจอกัน อี พี หน้านะครับนะ ว่าผมจะไปทำอะไรต่อนะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับ